สวัสดีฮะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมในเกม Draw Me เคล็ดลับวาดฉันไม่มีแล้วนะครับผม ในคลิปนี้นะฮะมีสิ่งที่ผมอยากจะวาดมากๆ และผมก็เชื่อว่าใครหลายๆคนนะฮะอยากจะให้ผมวาดเหมือนกัน นั่นก็คือวาดคาแรคเตอร์ทุกคนให้กลายเป็นลายเส้นอนิเมะนะครับผม เราก็จะมาวาดกันในห้อง สิบ นาทีกันนะฮะ เอาจริงๆก็คือผมอยากจะวาดมานานแล้วนะครับผมลายเส้นอนิเมะเนี่ย แต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองนะฮะว่าจะวาดไหวหรือเปล่าในเกมเกมนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองวาดกันดูฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลย โอเคฮะ แล้วก่อนที่เราจะมาเริ่มกัน ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนกาแฟจากช่องเราด้วยนะครับผม เสื้อเพิ่มเงินเดือนใส่แล้วเงินเดือนจะเพิ่ม มีทั้งหมด หก สี วางขายแล้วในกลุ่ม ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะฮะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันฮะ คนนี้เขาแต่งตัวแบบเท่มากเลยนะ เขามีคาแรคเตอร์มาก ผมชอบมากนะครับผม อันนี้เราเข้ามาระหว่างเกมนะฮะ ตอนนี้เหลือ แปด นาทีครึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันดีกว่า สำหรับภาพแรกนะฮะ ต้องขอชมคุณผู้ชายคนนี้ก่อนเลยว่า เขาแต่งตัวได้ดูดีมากๆเลยนะฮะ สำหรับภาพนี้นะฮะ เราก็จะวาดมุมหันหน้าตรงปกติเลยนะครับผม ในการตัดเส้นผมก็จะใช้เส้นเล็กที่สุดในการวาดนะฮะ แล้วก็จะเน้นไปที่การลงสีเอา เพื่อให้มันออกมาเป็นแนวอนิเมะให้ได้มากที่สุดนะครับผม เดี๋ยว <laughs> นี่คืออะไร อ๋อ เขามีเออห้อยตัวข้างหลัง <laughs> แล้วเขาก็ดันตาดีไปวาด ไปวาดตัวที่ห้อยข้างหลังด้วยนะฮะ โอเค ภาพนี้น่ารักนะ เอาไป เออห้าห้าเลยแล้วกัน <laughs> เจอภาพแรกเข้าไปคือสตันเลยนะครับ เออคำนวณอะไรไม่ถูกแล้ว ห้าแล้วกันนะฮะ อืม คนนี้เขาวาดมุมเปอร์ด้วยนะ เออ ให้ <laughs> ให้ห้าแล้วกันนะฮะอ่ะโอเค อันนี้ก็เอาไป <laughs> เอาไปห้าแล้วกัน ให้ห้าทุกคนไปเลยแล้วกันนะ ผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว อันนี้จะเป็นภาพของเรานะฮะ แต่ <laughs> ทำไมมันมีขอบขาวแบบนี้ด้วยเนี่ย ผมวาดไม่เต็มเฟรมเหรอ อืม อันนี้สวยมากนะฮะ โอ้โห ลงสีลายเส้น สวยมาก ผมชอบมากเลยนะ และนี่ก็คือผู้ชนะในภาพแรกนะครับผม สวยมากสวยมาก อืม ถึงเราจะไม่ติดอันดับนะฮะ แต่ดูเจ้าของภาพเขาชอบภาพเรานะครับผม แค่นี้ผมก็พอใจแล้วฮะ คนต่อมาที่เราจะวาดนะฮะ โอ้ คนนี้ก็แต่งตัวเท่ เป็นผู้หญิงผิวแทนนะฮะ โอ้ ผมชอบนะ แต่งตัวเท่มาก เรามาวาดเขากันฮะ ในภาพนี้นะฮะ คุณผู้หญิงคนนี้แต่งตัวดูดีเหมือนกับคนแรกเลยนะฮะ ผมก็จะวาดเหมือนเดิมเลยนะฮะ วาดเส้นเล็กแล้วก็เน้นไปที่การลงสี แล้วก็คิดว่าภาพต่อจากนี้ก็จะวาดวิธีเดิมนะครับผม ภาพนี้ก็จะพยายามวาดตัวละครผู้หญิงคนนี้ให้ออกมาสวยที่สุดนะฮะ แล้วก็ทำหน้าบึ้งตามตัวละครที่เขาแต่งมานะ หืม เปิดภาพแรกมานี่ก็สวยเอาเรื่องเลยนะเนี่ย อันนี้ให้ห้านะครับผม ลายเส้นสวยมาก อือหือ อันนี้ก็สวยนะฮะ มีเอกลักษณ์มาก นี่เราหลงมาอยู่ในห้องคนวาดเก่งหรือเปล่าเนี่ย อันนี้จะเป็นภาพของเรานะฮะ <laughs> เจอสองภาพก่อนหน้านี้คือ drop ไปเลยนะครับผม อันนี้น่ารักนะฮะ เออ ให้สามก่อนนะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ให้สามก่อนนะ อืม คนนี้เขาลงสีผมสวยนะครับผม แต่ว่าน่าจะยังไม่เสร็จ ภาพนี้ผมให้สี่เลยนะฮะ อืม น่ารักมากภาพนี้ อันนี้ให้ห้าไปเลยนะครับผม และสำหรับภาพนี้เราได้ที่สองนะฮะ คนต่อมา <laughs> นี่มันทานอส ทานอสสควิดเกมนะครับผม สองสามศูนย์ โอเคฮะ มาวาดกัน สำหรับภาพตัวละครทานอสนะฮะ ผมก็จะพยายามวาดให้มันมีกลิ่นอายของความ dark นะครับผม เพราะเรารู้ character ของตัวละครตัวนี้เนาะ สำหรับภาพนี้นะ ผมก็จะลองใช้โทนสีโทนเดียวในการระบายนะฮะ เพื่อที่จะให้มันมีอะไรมากขึ้นนะครับผม ว้าว ลายเส้นมีเอกลักษณ์มากๆ อันนี้ให้ห้าเลยนะครับผม น่ารักมาก อือหือ อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม อันนี้ผมให้สี่เลยนะ ครีเอทีฟสุดๆ ภาพนี้ เอาไปเลยนะครับผม ห้าดาว อืม ชอบมาก อืม อันนี้มาแนวการ์ตูนตาหวาน เอาไปเลยสี่นะฮะ อือหือ คนนี้มุมเท่มาก มีการเล่นแสงสะท้อนมาจากข้างหลังนะฮะภาพมีมิติมากนะฮะ ชอบเลยภาพนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพของเรานะฮะ <laughs> หน้าม่วงมาเลย อืม ภาพนี้น่ารัก เฮ้ย น่ารัก <laughs> ผมชอบ reaction หน้าตามากเลยแบบเบะปากแล้วมองแรงนะฮะ และนี่ก็คือผู้ชนะของเรานะครับผม และคนสุดท้ายนะฮะ เป็นพ่อหนุ่ม taste ดี โอเคฮะ เรามาลองวาดเขาเป็นลายเส้นอนิเมะกัน สำหรับคุณผู้ชายคนนี้นะฮะ ผมจะวาดเขาออกมาให้หล่อเท่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ภาพนี้เราจะวาดเป็นมุมหันข้างนะฮะ แล้วก็หันมามองกล้องหน่อย อารมณ์แบบว่าเหล่ผ่านแว่นโปรยเสน่ห์อะไรประมาณนี้นะครับผม มาแบบแลบลิ้นด้วยภาพนี้ อันนี้ให้สี่นะฮะ ภาพนี้เน้นเส้นนะฮะ อันนี้ให้สามละกัน อืม อันนี้สวยเลยฮะ อันนี้ผมให้ห้าเลยละกัน อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะ อันนี้ใช้เส้นสีฟ้าในการตัดเส้น อันนี้ผมให้สี่นะฮะ อืม อันนี้สวยเลย อันนี้ภาพละมุนมาก perfect มาก อันนี้ผมให้ห้านะครับผม และนี่ก็จะเป็นภาพของเรานะฮะ และเราได้ที่สองนะฮะสำหรับภาพนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ สามภาพคะแนนเท่ากันเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม และนี่ก็จะเป็นสามภาพที่ได้คะแนนเท่ากันนะครับผม มีภาพของเรารวมอยู่ในนี้ด้วย นี่ไงคนที่ได้ขึ้นแท่นที่หนึ่งนะฮะ มีคนนี้ อือหือ คะแนนเขานี่เป็นหมื่นเลยนะ วาดสวยมากนะฮะ สมแล้วฮะที่เขาได้คะแนนเยอะขนาดนี้ และนี่ <laughs> เรากระโดดกันทำไมนี่สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ฮะ ก็วาดได้เท่านี้จริงๆฮะ <laughs> อาจจะดูไม่เหมือนอนิเมะสักเท่าไหร่ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม เราก็พยายามเต็มที่แล้วนะฮะ และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาพที่ผมวาดออกมา ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ